กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและสถาบันการเงิน ในการดำเนินงานขับเคลื่อนระดับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดเป้าหมายอำเภอละหนึ่งหมู่บ้านวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมชี้แจงแนวทางดำเนินงานโครงการและแจ้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้านสินค้าเกษตรและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูงให้กับเกษตรอำเภอ ยี่สิบสอง แห่ง จังหวัดศรีสะเกษได้คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายพื้นที่อำเภอยางชุมน้อยได้แก่บ้านโนนคูณหมู่ที่หนึ่งตำบลโนนคูณชนิดสินค้าที่คัดเลือกได้แก่หอมแดง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอยางชุมน้อยคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเวทีชุมชนในการทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านวิเคราะห์ปัญหาความต้องการและได้จัดทำโครงการกิจกรรมภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านและแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า บ้านโนนคูณหมู่ที่หนึ่งตำบลโนนคูณอำเภอยางชุมน้อยพื้นที่ทำการเกษตร สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ไร่ครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยแหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่คลองห้วยพระบางสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ข้าวพื้นที่ปลูก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไร่หอมแดงพื้นที่ปลูก สามร้อยสามสิบห้า ไร่กระเทียมพื้นที่ปลูก ยี่สิบเก้า ไร่ประสบปัญหาด้านการเกษตรเช่นดินเสื่อมสภาพราคาผลผลิตตกต่ำน้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอปัจจัยการผลิตราคาสูง จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการผลิตหอมแดงคุณภาพ งบประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทกิจกรรมผลิตหอมแดงคุณภาพสนับสนุนปัจจัยการผลิตได้แก่จัดซื้อพันธุ์หอมแดงปุ๋ยอินทรีย์ฉางหอมแดงขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ เมตรตาชั่งขนาด สี่สิบ ตันโดยมีเป้าหมายเพื่อจัดหาปัจจัยการผลิตให้แก่กลุ่มส่งเสริมให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของผลผลิตให้ได้มาตรฐาน ทั้งนี้การจัดทำโครงการกิจกรรมดังกล่าวจะถูกบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้านแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านต่อไป